สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ กับความเคลื่อนไหวของเหล่าดาราคนในวงการบันเทิงวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของดิวอริสราที่ไปเจอภาพอะไรมานั้น โอ้โห แบบเต็มตาค่ะ โดยดิวอริสราได้เปิดภาพหนุ่มชุดดำยืนฉี่หน้าร้านทำเล็บใกล้ศาลพระภูมิ ซึ่งทำเอาคุณแม่ลูกหนึ่ง ดีกรีนางร้ายซุปตาอย่างดิวอริสราทองบริสุทธิ์ถึงกับต้องใช้สัญลักษณ์อีโมจิมองบนแทนความรู้สึกจากใจกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้แชร์ภาพถ่ายชวนให้รู้สึกหงุดหงิดหัวใจเหลือเกิน ผ่านช่องข่าวอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเผยให้เห็นภาพของชายหนุ่มปริศนา สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวและกางเกงยีนสีดำ กำลังยืนฉี่หันหลังปัสสาวะบนหน้าร้านทำเล็บ Bar of Beauty และที่พีคไปกว่านั้นก็คือบริเวณที่ชายหนุ่มคนดังกล่าวยืนทำธุระส่วนตัวก็ยังอยู่ใกล้ๆกับศาลพระภูมิเจ้าที่อีกด้วย โดยงานนี้นอกจากดิวอริสราจะนำภาพดังกล่าวออกมาโพสต์แปะลงบนโลกโซเชียลทำให้แฟนๆได้เห็นสิ่งที่เธอและทางร้านต้องประสบพบเจอแล้ว เจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นบอกเล่าความรู้สึกแนบมากับโพสต์ดังกล่าวว่าก็ฉี่มันตรงนี้ไปเลยสิคะหน้าศาลไปเลย ความมักง่ายของคนนะเนาะห้องน้ำมีก็ไม่เข้าในขณะที่สองสาวหุ้นส่วนอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และแซมมี่ก็เข้ามาร่วมรีโพสต์ภาพถ่ายพร้อมแชร์ผ่านช่องสตอรี่อินสตาแกรมของทั้งคู่เช่นกันอีก ทั้งแซมมี่ยังแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้เช่นกันว่าแย่มากหน้าร้านไม่พอหน้าศาลอีก โดยก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมส่งกำลังใจกันให้อย่างต่อเนื่อง